สวัสดีครับวันนี้นะครับก็หลังจากที่ได้ดูโหนกระแสไปในช่วงท้ายนะครับแล้วก็ได้มีการไปดูข่าวของสำนักช่องอื่นด้วยนะครับก็ เชื่อเลยนะครับว่า ครั้งนี้นะครับ อย่างผู้เสียหายนะครับที่ว่า ผมผมจะไม่พูดชื่อแล้วกันนะครับเดี๋ยวเขาจะฟ้องเอาก็อย่างผู้เสียหายนะครับที่ที่มาออกโหนกระแสนะครับก็ โหมี มีเคยโดนออกหมายจับมีคดีอีกห้าคดี ส่วนใหญ่จะเป็นคดีฉ้อโกง แล้วก็ คดีโหเยอะแล้วก็ เหมือนแบบว่า เกี่ยวกับเรื่องรถอีก บี เอ็ม อีก โห คือพูดง่ายๆว่า ตอนนี้ก็ ไปคือพูดง่ายๆว่าฟังแล้วอ่ะฟังดูแล้วมันฟังไม่ขึ้นนะครับ จากฟังที่ทนายแก้วถามบอกว่าเอ่อ ของบางอย่างอ่ะถ้ามันถ้ามันมีมูลค่ามันก็ไม่ควรที่จะมาเก็บไว้ในห้องที่ไกลตัวอะไรอย่างนี้นะครับแล้ว โอ้โหแล้วมัน พีคสุดพีคเลยนะครับคือแบบ ทางผู้เสียหายนะครับก็อ้างด้วยนะครับว่า เอ่อรู้นะว่าว่าว่าคบกันว่าอะไรกันว่ามีการแอบไปมีสัมพันธ์กันแต่ก็ เชื่อใจแฟนเป็นคนดีรักแฟนแล้วก็ได้มีการ ช่วงท้ายนะครับก็มีการโทรไปหาทาง พันตำรวจเอกเนี่ยครับก็เป็นแฟนนะครับก็ว่า มีคือไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้เยอะนะครับแต่ก็คือแค่ชี้แจงในเรื่องว่าเออเก็บทองเก็บอะไรนะครับก็มีเอาไปขายบ้างขายให้กับพวกกันบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับก็เก็บมาตลอดนะครับแล้วก็เงินหกแสนเนี่ยครับพอถามจี้จี้ไปก็บอกอ๋อพอดีก็ ทางแฟนเนี่ยผู้เสียหายเนี่ยก็ได้มีการแบบว่าเออทำงานก็ได้แบบว่าลงทุนไปโดนัทอะไรครับก็ได้มีการได้เงินมาบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็เอามาเก็บซื้อทองซื้ออะไรเป็นเงินเป็นอะไรไปเงี้ยครับคือคือคือเขาบอกว่าทองเนี่ยเขามี เขามีใบนะใบเสร็จใบอะไรเงี้ยแต่ว่ายังต้องกลับไปหาครับว่า เดี๋ยวถ้าเกิดวันจันทร์มาเนี่ย ถ้ามาออกโหนกระแสอีกเนี่ยก็คือจะมีเดี๋ยวจะเอาทองมาโชว์ให้ดูเลยครับก็ สรุปแล้วก็ ทางพี่หนุ่มแกก็พยายามถามพยายามอะไรแต่ว่าก็คือต้องมองในในข้อของกฎหมายด้วยเพราะว่า มันก็พูดอะไรเยอะไม่ได้ซึ่งโอเคทางทางถ้าใครได้ได้ได้ไปดูโหนกระแสนะครับไปไปดูย้อนหลังได้เลยครับก็ ไปดูมาเลยนะครับก็คืออันนี้คือก็ไม่ไม่ต้องมาพูดเราก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะนะครับก็ลองให้ไปดูโหนกระแสดูนะครับ แล้วก็ลองไปดูนะครับผิดถูกอะไรยังไงเราก็ ก็ว่ากันไปนะครับก็แล้วก็ได้ไปดูของอ่าช่องช่องหนึ่งนะครับที่เอ่อนักข่าวแบบ แบบพูดขึ้นมานะครับว่าเออ มีการ ไปใส่ ชุดตำรวจ แต่ไม่ได้เป็นตำรวจนะ ไม่ได้จบด็อกเตอร์ เรียนอยู่ยังไม่จบแต่ แต่ ไปเขียนอยู่ข้างบนหัวว่าเป็นด็อกเตอร์อะไรเงี้ยครับแต่เขาก็อ้างว่าไอ้ที่ไปเขียนนะคือเป็นอีกฝั่งหนึ่งเอาไปเขียนไม่ไม่ฝั่งตัวตัวเขาเองไม่ได้บอกให้เขียนอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ย้อนแย้งไงใช่ไหมว่าถ้าเกิดไม่บอกเขาแล้วเขาจะเขียนได้ไงอะไรเงี้ย ก็แล้วก็มีหลานนะครับก็อยู่ทุกเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่อ่าปทุมใช่ไหมหรือหรือจะ หรือจะมาเป็นที่อ่าอพาร์ตเมนต์น่ะที่คอนโดน่ะซึ่งแต่ทางนี้ทางนี้ทางนั้นนะครับก็คือ ถ้าไปไล่ไล่ข่าวดูดีๆมันมันมันจะออกแนวประมาณนี้เลยก็คือพูดง่ายๆว่าเขาก็เหมือนพยายามที่จะแบบว่าหาข้อมูลกันอะตอนเนี้ย แต่ล่าสุดนะครับก็คือได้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 ฟังมานะครับจากสำนักข่าวเหมือนกันนั่นแหละครับก็บอกว่าทางอ่า พูดง่ายๆว่าทาง อ่า ทางภรรยาของบิ๊กโจ๊กนะครับก็เหมือนแบบออกมาพูดแล้วนะครับชี้แจงแล้วนะครับว่า ไอ้กระสอบสีลุ้งน่ะในนั้นน่ะคือมันเป็น มันเป็นมันเป็นหัวจักรอะจักรเย็บผ้าครับแล้วก็ ส่วนทองอ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทอ่ะ ใช่ไหมคือ เป็นเหมือนแบบว่าทางทางฝั่งนั้นน่ะคือเหมือนแบบเดือดร้อนเงินแล้วก็เอามาจำนำไว้แล้วแล้วทางทางภรรยาบิ๊กโจ๊กไว้เนี่ยก็คือซื้อเหมือนแบบว่า อ่าก็เอามาจำนำใช่ไหมก็เอาตังค์ให้ไปก็เหมือนว่ามาจำนำไว้อะเอาคำว่าจำนำแล้วกันนะเสร็จแล้วอ่ะคือก็ เขาชี้แจงแล้วนะว่าเป็นเพื่อนกันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรก็คือเป็นแค่เพื่อนเป็นคนรู้จักกันแล้วก็ ทางฝั่งนั้นน่ะคือเหมือนว่าห้องอ่ะไม่ไม่ได้ใช้ไม่ได้อะไรก็คือเหมือนว่าเอามาให้เหมือนแบบว่า อ่าให้เช่า ให้ให้เหมือนแบบว่าเออพี่เช่าห้องห้องให้ให้หน่อยอะไรเงี้ยประมาณนี้ก็คือเหมือนกับว่าก็เช่าห้องไว้เช่าเช่าเช่าห้องเอาไว้โดยที่ว่ามีทางนิติบุคคลหรือว่าทางคนที่ดูแลน่ะก็รู้เห็นด้วยซึ่งในวันที่สิบแปดอ่ะที่ที่มาขนของอ่ะเขาทางนักข่าวไปถามแล้วนะว่า เห็นไหมไม่มีใครเห็นนะ เนี่ยแหละคือมันเป็นแบบเนี้ย แล้วก็ทางนั้นเขาทางภรรยาบิ๊กโจ๊กก็คือปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแล้วก็ คือพูดง่ายๆว่า ตรงนี้เราก็ต้องไปดูอีกทีนะว่าเรื่องนี้มันจะจบจบลงยังไงซึ่งตรงนี้ทาง ภรรยาของบิ๊กโจ๊กเนี่ยคือปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาตรงนี้เราต้องฟังของทั้งสองฝ่ายนะเพราะตอนนี้ตอนแรกๆก็อาจจะมองว่ามีแต่ทางผู้เสียหายออกมาพูดอย่างเดียวพูดอย่างเดียว แต่ทางภรรยาบิ๊กโจ๊กก็มาให้ปากคำแล้วก็แต่ทางนั้นเขาก็จะพยายามดึงไปว่าเออถ้าเกิดไม่ผิดจริงแล้วเขาจะออกหมายจับได้ไงใช่ไหมก็ต้องรอให้ทางนั้นนะออกมาชี้แจงครับก็ ก็มีมีเปรยๆปล่อยออกมาบ้างว่าเออคือแบบเป็นแค่เพื่อนกันนะครับ ก็ แล้วก็เนี่ยแหละเราก็ไม่รู้ว่า อย่างตอนแรกฟังดูทางทนายแก้วและทางพี่หนุ่มก็พยายามถามว่า สรุปแล้วว่าทองอ่ะมันเป็นของเขาใช่ไหมหรือหรือหรือเป็นของเราหรือ อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เขาบอกไม่ใช่เป็นเป็นของทางผู้เสียหายอะที่ว่าเออซื้อเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยย้อนถามว่าถ้าซื้อเก็บไว้แล้วทำไมไม่เอาตังค์ไปจ่ายให้หลานล่ะเพราะว่าหลานก็โทรมากลางรายการเลยนะครับว่าเออเนี่ยเงินน่ะก็ประมาณเกือบเกือบสามแสนสามแสนนะสองแสนกว่าบาทนะครับก็ว่าเออเนี่ย ไม่ยอมคืนอะไรเงี้ยก็ก็ยังงงอยู่ ทางผู้เสียหายก็อ้างว่าเออก็ ที่บ้านมีปัญหาก็ได้ไปช่วย ช่วยเหลือทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งทั้งทั้งหลานนะเออ ก็โหดูเดือดมากเลยตั้งแต่ดูดูโหนกระแสมาแบบครั้งนี้แบบดูเดือดมากเลยนะครับก็ สำหรับ ในตัวของทางบิ๊กโจ๊กก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์อะไรนะครับก็ผมว่าก็น่าจะไม่มีน่าจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับตรงนี้นะน่าจะไม่มีผลนะครับก็พูดง่ายๆว่า คืออย่างบิ๊กโจ๊กนี่น่าจะแบบ ทำแบบเงียบไปแล้วก็คือแบบ น่าจะไม่ออกมาหรอกดูดูดูจากสถานการณ์แล้วเพราะว่าพูดง่ายๆว่า รอได้เลยครับนับวันรอได้เลยนะครับบิ๊กโจ๊กหวนคืนวงการตำรวจแน่นอนครับอีกไม่นานครับเพราะว่า ดูดูจากสถานการณ์แล้วว่า คือตอนนี้คือ คือคือท่านที่ไม่ออกมาพูดเนี่ยคือท่านท่านน่าจะ น่าจะไม่ไม่รู้เห็นหรือไม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย คือ คนเรา มันก็พูดไปต่างๆนานาต่างๆนานาได้นะคนที่ไปเป็นผู้เสียหายก็ไปแจ้งไปอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเท็จจริงเป็นยังไงมันต้องมีการสืบสืบสวนสอบสวนอะไรเงี้ยคือแบบข้อเท็จจริงอ่ะ อืม ก็ อย่างบิ๊กโจ๊กนี่ก็ผมดูแล้วก็น่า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 จะถ้าถ้าเป็นคดีบิ๊กโจ๊กนี่ผมว่าไม่เกินสองปีอ่ะ ถ้าศาลศาลปกครองสูงสุดเนี่ย ตีกลับมาว่าเออบิ๊กโจ๊กไม่ไม่ คือพูดง่ายๆว่าการที่ให้ออกราชการอ่ะคือไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยคือบิ๊กโจ๊กก็กลับมาเป็นตำรวจเหมือนเดิมได้เลยนะแต่ว่า ทีนี้มันก็ต้องแยกกันไงทางปปงปปชอะไรเงี้ยก็ต้องไปแยกกันว่า เอ่อ ถ้าเกิด ไปดูแล้วแล้วมันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเส้นเงินมันไม่ได้ไปถึงบิ๊กโจ๊กหรือว่ามันไม่ได้มีว่าเออแบบว่าไม่ได้ไป เพราะว่า ทางลูกน้องบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็ จะไปทำอะไรบางทีทางหัวหน้าหรือทาง เอ่อทางบิ๊กโจ๊กอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเออมีไปรับเงินรับอะไรรับ บางทีถ้าเป็นผมเองเป็นเป็นถึงแบบ เป็นระดับนั้นอ่ะผบ.
อ่าแบบ เป็นระดับพลตำรวจเอกหรือเป็นรองรองผบตรคือแบบอีกนิดเดียวจะเป็นผผบตรแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยมีส่วนที่จะชิงตำแหน่งหรืออาจจะไม่ได้เป็นรอบนี้อาจก็ยังมีอายุงานอีกหลายปี ก็คงไม่เอาอาชีพหรือเอาศักดิ์ศรีตัวเองแบบ เข้าไปเสี่ยงว่าเออต้องไปรับเงินรับอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันมันเป็นอะไรที่พูดยากนะเอาจริงๆแล้วนะคือแบบถ้าใครอยู่ตรงสู่ตรงนั้นนะมันมัน มันเรียกรับเงินนะคือก็ถ้าเอาตำแหน่งเขาจะเอาหน้าที่เขามาเสี่ยงทำไมอันนี้เราเรามองในมุมของเรานะประชาชนนะครับมองในมุมของเราวิเคราะห์นะครับว่าเออแบบความความน่าจะเป็นมันเราเรามองแบบประชาชนซึ่งซึ่งทุกคนถ้าเกิดได้ติดตามข่าวมาก็จะเห็นกันอยู่แล้วว่าเออมันจะเป็นในลักษณะ รูปแบบอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็จริงๆแล้วผมผมก็ไม่ไม่ไม่อยากจะอ่าตีตีไปว่าเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้บิ๊กโจ๊กอ่ะ เป็นแค่ผู้ถูกกล่าวหายังไม่ได้เป็นไอ้นี่นะทางปปชยังไม่ออกมาเลยนะว่าผิดผิดจริงใช่ไหมว่าผิดคุณรับสินบนคุณอ่าเรียกรับสินบนคุณอ่า มีเส้นทางการเงินหรือว่าเออ เรียกรับ ส่วยการพนันอะไรคือคือไม่ได้มีอะไรตรงนั้นคือพูดง่ายๆว่า คือมันต้องแยกกันอ่ะให้ให้ออกจากราชการกับไอ้ตอนเนี้ยคดีอ่ะมันยังต้องแยกกันกันอยู่นะมันยังไม่ได้เขายังไม่ได้ฟันมาเลยนะว่าบิ๊กโจ๊กอะผิดร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมถ้างั้นมันก็ต้องเข้าไปในสู่สู่กระบวนการก็ ก็ต้องอ่าใช่ไหม เออก็ต้องออกหมายจับออกอะไรก็ คือพูดง่ายๆว่าก็ต้องแบบ อาจจะพูดง่ายๆต้องติดคุกเลยอ่ะถ้าเป็นงั้นอ่ะถ้าเป็นงั้นจริงอ่ะแต่อันนี้มันก็ยังอ่ะก็ ก็ทางปปชก็ยังยังไม่ได้มีอะไร ออกมาเลยว่าทางบิ๊กโจ๊กแบบ ผิดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็รอรอดูกันต่อไปนะครับว่า อ่าทางปปชจะอะไรยังไงแล้วก็ทาง ก็ทางอ่า ศาลปกครองสูงสุดเนี่ยครับก็จะ ให้ทางนี้แบบว่าวินิจฉัยอะไรยังไงนะครับก็ต้องต้องติดตามกันต่อไปครับส่วนทางเรื่อง ทางเกี่ยวกับทางภรรยาบิ๊กโจ๊กครับก็ อ่าตรงนี้มันเป็นเรื่องของครอบครัวผมก็เอาเอาใจช่วยด้วยแล้วกันนะครับว่าเออให้มันผ่าน วันหนึ่งก็ต้องผ่านจุดจุดนี้ไปได้ครับก็มันก็เป็นพูดพูดพูดยากเรื่องนี้พูดยากเลยคือเราเราไม่รู้ข้อมูลเท็จจริงว่าอะไรยังไงไงใช่ไหม มันรู้ในตอนที่มันเป็นข่าวอ่ะใช่ไหม ก็ยังไงก็ ก็ขอให้บิ๊กโจ๊ก ถ้าอ่ามีโอกาสได้กลับมาก็ขอให้ได้กลับมานะครับก็ สำหรับวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ